สวัสดีครับ ผมรันนี่ชอบเข้าป่าครับผม ก็มาเจอกันในช่วงสายๆ นะครับ ก็เพิ่งจะเอ็ดเวียกทางบ้านเสร็จนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 8 โมงครับผม วันนี้ก็กะว่าจะเข้ามาเก็บเห็ดนะครับ เมื่อวานผมก็ได้อยู่นะครับ ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เมื่อวานผมก็มาช่วง 5 โมงเย็นนะครับ ก็ได้พอแกงอยู่นะครับ วันนี้ก็เลยกลับขึ้นมาดูเห็ดอีกทีนะครับ ไม่รู้ว่าจะหมานบ่นะครับ ก็เห็นรถจักรยานยนต์ชาวบ้านจอดด้านล่างเยอะมากครับผม ไป วันนี้ลุ้นกันนะครับผมว่าจะได้เห็ดบ่นะครับ วันนี้ก็มากับคอฟฟี่ครับผม ตุงตุยไม่ได้มาด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้เดินทางขึ้นมาไกลครับผม ตุงตุยน่าจะเดินไม่ไหวครับผม ก็เลยเอาคอฟฟี่มานะครับ คอฟฟี่ยังเด็กอยู่ ตุงตุยแก่แล้ว พักผ่อนที่บ้านนะครับ ไป ลุ้นกันนะผม หมานบ่วันนี้ อยากบอกว่าวันนี้เห็ดหายากมากครับผม ตอนนี้ผมเดินมาคิดว่าไกลมากเลยครับผม เกือบ 1 กิโลเลยครับ ยังไม่เจอเห็ดสักดอกนะครับ โอ้ เมื่อวานผมไปอีกเขาลูกนึงนะครับ ผมคิดว่าโซนนี้เห็ดจะออก ปรากฏว่าไม่เจอเห็ดสักดอกครับผม นี่ตะกร้ายังว่างเปล่าครับผม โอ้ สงสัยวันนี้จะมาผิดยอดเขาแล้วครับผม น่าจะไปเส้นทางเดิมนะครับ ทีแรกผมก็กะว่าจะไปเส้นทางเดิมนะครับ พอดีจอดรถปุ๊บแล้ว เห็นรถจักรยานยนต์ชาวบ้านจอดเต็มนะครับผม ก็เลยเปลี่ยนแผนมาอีกเขาลูกนึงนะครับ จะมาไหมคอฟฟี่เราวันนี้ ไป เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆครับผม วันนี้ยังมีเวลาอีกเหลือเฟือนะครับ เวียกที่บ้านก็เอ็ดเสร็จแล้วนะครับผม วันนี้ก็ชิวๆนะครับผม เดินไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะเจอเห็ดนะครับ ที่นี่ห้องน้ำเหรอ ร้อนบ่คอฟฟี่ ฮ่าน <laughs> วันนี้อากาศร้อนนะครับผม ข้างบนยอดเขานั่นนะ ดินแห้งมากนะครับ โอ้ ไม่รู้ว่าเห็ดจะออกหรือเปล่านะครับ ฝั่งนี้ เดี๋ยวให้คอฟฟี่พักเหนื่อยก่อนนะครับผม นี่หิวน้ำนะครับ เมื่อกี้เดินอยู่บนยอดเขานะครับ ก็เลยเดินลงมาตามร่องน้ำนะครับ ให้น้องหมากินน้ำ ไป ไป ไปต่อเร็ว พร้อมยัง พร้อมยัง ตรงนี้มีหน่อไม้ครับผม มีหน่อไม้ไหมเอ่ย นี่ครับ หน่อไม้ป่าครับผม คงไม่เอานะครับ หน่อไม้ <laughs> ถ้าเดินไกลมาขนาดนี้เอาหน่อไม้กลับเนี่ยไม่ไหวครับผม แบกกลับไม่ไหวนะครับ ไป ไปต่อครับพี่ ผมว่าน่าจะไม่หมานนะวันนี้ เดินมาไกลขนาดนี้แล้วเห็ดดอกหนึ่งก็ยังไม่เจอนะครับ โอ้ น่าจะไม่ได้เห็ดแล้ววันนี้ โอ้ย สงสัยจะได้มาเดินป่าฟรีครับวันนี้ โอ้ ไม่มีเห็ดเลยนะครับ ป่าก็โล่งมากครับวันนี้ ไม่มีชาวบ้านเลยนะครับ ไม่สวนทางสักคนเลยครับผม ไม่เจอชาวบ้านเลยนะครับ ส่วนที่ผมมาเนี่ยเห็นรถจักรยานยนต์จอดไว้คันนึงนะครับ น่าจะมีชาวบ้านแค่ไม่เกินสองคนนะครับ ฝั่งที่ผมมาวันนี้ แต่อีกฝั่งนึงนะชาวบ้านเยอะมากครับผม สงสัยเห็ดไม่ออกฝั่งนี้ ไป คอฟฟี่เร็ว ไป เมื่อกี้ผมก็เจอกับชาวบ้านหนึ่งท่านนะครับ แกก็ได้เห็ดไปหนึ่งดอกครับผม <laughs> ผมก็เลยคิดว่าไม่มีเห็ดครับผมวันนี้ หรือว่าผมมาผิดจุดอาจก็เป็นได้นะครับผม โอ้ย ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วครับผม ผมคิดว่าจะแวะเก็บผักหนามก่อนนะครับ ก่อนที่จะกลับบ้านนะผม ไหนๆก็เดินทางมาเข้าป่าแล้วครับผม ก็ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยนะครับ เดี๋ยวแวะเก็บผักหนาม หาเลาะดูหน่อไม้ด้วยครับผม ไป เห็ดก็ไม่ได้ครับผม ไม่มีสักดอกนะครับ ผมก็เห็นเจอเห็ดไปดอกหนึ่งนะครับ เป็นเห็ดระโงกที่แก่มากๆแล้ว น่าจะออกแต่เมื่อวานนะครับ วันนี้ก็เดินประมาณกิโลครึ่งอะ ประมาณนี้ครับผม กิโลครึ่งนะครับ เดินวนไปวนมา ไม่มีนะครับ นึกว่าคอฟฟี่หายครับผม เมื่อกี้ร้องหาเกือบ 5 นาทีครับผม นี่ โอ้โห ดื้อมากครับคอฟฟี่ เดี๋ยวก็ลงป่าดอกนี่เนี่ย <laughs> ร้องหาตั้งนานนะผม ตกใจหมด นึกว่าคอฟฟี่หายนะครับ โอ้ คนเดียวกับไปทั่วทีปเนาะ ตุงตุยบ่มาด้วยค่ะ ไป ตอนนี้ผมเดินมาตรงที่ที่ผมจะเก็บผักหนามนะครับผม เดี๋ยวมาแวะดูน้ำตกก่อนนะครับ ว่าช่วงนี้น้ำเยอะไหมนะครับผม นี่ อันนี้ก็คือบริเวณน้ำตกที่ผมเคยมาตั้งแคมป์ด้วย แล้วก็พามาเล่นน้ำตกด้วยครับผม นี่ อันนี้ฝนไม่ตกประมาณ 5-6 วันนะครับผม นี่ น้ำก็เหลือประมาณนี้นะครับ โอ้ ก็น้ำยังพอเล่นได้อยู่ครับผม นี่ โอ้ เป็นตะไคร่น้ำแล้ว ไป โอ้ น้ำยังเยอะอยู่ครับผม ผมนึกว่าจะไม่มีน้ำเลยนะครับ โอ้ น้ำยังเยอะเลย โอ้ อยากแช่น้ำจังเลยครับผม ตอนนี้อากาศร้อนมากๆ นะครับ ช่วงนี้หลังจากที่ฝนหยุดตกไปแล้วก็อากาศร้อนมากๆ นะครับ ร้อนจนแบบว่า โอ้ อยู่บ้านไม่ได้เลยครับผม ต้องมาหาอยู่ป่าอยู่เขานะครับ นี่ เย็นมากนะครับ โห ยังสดชื่นเหมือนเดิมครับผม น้ำตกแห่งนี้ บ่กินขนมบ่ เอา กินบ่ เอา บ่กินครับ เหนื่อยไหมคอฟฟี่ นี่ เหนื่อยมากครับผมวันนี้ เห็ดก็ไม่ได้เนาะคอฟฟี่เนาะ หวังว่าเราคงได้ผักหนามนะวันนี้นะ นี่ ไป เดี๋ยวหาผักหนามต่อครับผม จะได้ผักหนามไหมทีนี้ ไป ถือว่าน้ำตกยังน่าเล่นอยู่นะครับช่วงนี้ ผมก็ยังไม่มีเวลาว่างในช่วงเย็นนะครับผม ว่าจะมาตั้งแคมป์ตั้งนานแล้วก็ยังไม่มาอยู่นะครับ โอ้ย นาก็ยังไม่แล้วครับผม ยังไม่เสร็จนานะครับ นาก็ยังไม่เสร็จก็เลย ยังไม่ค่อยว่างครับช่วงนี้ ไป เดี๋ยวเก็บผักหนามกลับครับผม เห็ดไม่ได้นะครับผม ไม่รู้ว่าคุณนายแบ็คได้หรือเปล่านะครับ คุณนายแบ็คเขามาเก็บตั้งแต่เช้านะครับ ผมก็เข้ามาเก็บเห็ดประมาณ 2 โมงครึ่งประมาณนี้ครับผม แต่ว่าคุณนายแบ็คเนี่ยเขามาตั้งแต่เช้านะครับ ไม่รู้ว่าเขาได้หรือเปล่านะครับ ก็ไม่ได้แชทถามกันเลยนะครับ โอ้ย ไม่ได้จับโทรศัพท์เลยครับผม ไป วันนี้เดี๋ยวจะเก็บผักหนามแล้วก็เลาะดูหน่อไม้ครับผม ถ้าได้ก็ได้เนาะ <laughs> ดีกว่าเสียเที่ยวครับผม ดีกว่าขึ้นมาแล้วไม่ได้อะไรกลับบ้านเลยนะครับผม เพราะว่าเราก็เสียเวลามาหาอยู่หากินแล้วเนาะ ก็ต้องหาให้ได้ครับผม ไป นี่ ผมมาวันก่อนนี่น้ำขึ้นเต็มเลยครับผมตรงนี้ ลงน้ำไม่ได้เลยนะครับ ผมมาวัดงวดก่อนนะครับ โอ้ มาวันนี้น้ำแห้งแล้วครับผม มาช่วงหลังฝนตกวันนั้นนะ โอ้ น้ำแบบแรงมากครับผม แบบลงมาร่องน้ำตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับวันก่อน ไปเก็บผักหนามครับผม ก็จะหาเก็บเลาะร่องน้ำนี่แหละนะครับ โอ้ เย็นสบายครับผม นี่ เดินตามลำน้ำค่อยสบายหน่อยนะครับ ขึ้นยอดเขาเมื่อกี้ร้อนมากๆ นะครับ โอ้ นี่ ตรงนี้ยังธรรมชาติมากๆ ครับผม โอ้ ผักหนามเยอะเลยครับผม โอ้ นี่ ชาวบ้านไม่มาเก็บนะครับช่วงนี้ โอ้ ผักหนามจนแก่นะครับผม นี่ ชาวบ้านน่าจะไม่ได้มาเก็บนานแล้วผมว่า นี่ จนแก่ครับผมเนี่ย ใบจนแบบจนแตกออกมาแล้ว ฮะ พอได้อยู่ครับผม โอ้ นี่มันไม่ยอมลงน้ำเลยครับผม คอฟฟี่ก็จะเดินแต่ริมร่องน้ำนะครับ ไม่สู้ตุงตุยครับผม ตุงตุยนี้ลงน้ำตลอดนะครับ ไปเร็วๆ ฮ้อนก็ยังบ่อาบน้ำอยู่ ไปเร็วๆ ฮ่า <laughs> ไม่ยอมลงน้ำครับคอฟฟี่ ถ้าลงก็พอดีแต่เหยียบน้ำครับผม ไม่ลงลึกนะครับ โอ้ ผักหนามก็เยอะมากๆ ครับผม มา เดี๋ยวใส่ถุงครับผม เผื่อได้หน่อไม้นะครับ ถ้าได้หน่อไม้มันจะได้ไม่เลอะดินนะครับ เพราะว่าจะเก็บหน่อไม้ลงไปด้วยนะครับผม หน่อไม้ก็น่าจะเยอะอยู่นะครับ ถ้าผักหนามเยอะเนี่ย หน่อไม้ก็น่าจะมี ไป โห ตรงนี้มีแต่ยอดผักหนามสวยๆ ครับผม นี่ โอ้ มีแต่ยอดงามๆ ครับผม นี่ยอดอ่อน โอ้ อันนี้ยอดใหญ่ครับ โอ้ นี่ หมานๆ วันนี้ นี่ ที่จริงอยากได้ผักหนามยอดอ่อนแบบนี้ครับผม นี่ เป็นยอดเล็กๆ แบบนี้ครับผม ยอดใหญ่แล้วก็กินบ่แซ่บนะครับ มันจะแข็งครับผม ถ้ายอดน้อยๆ นี่พอดีพอดีนะครับ นี่ เท่านี้พอดีครับผม ยอดอ่อนเลย ใหญ่ครับผม ไป ผักหนามผมก็น่าจะพอแล้วครับผม นี่ ถุงบักใหญ่แล้วครับผม <laughs> น่าจะพอแล้วครับ แต่ผักหนามก็ยังเยอะมากๆ ครับผม โอ้ เดี๋ยวผมต้องส่งไลน์บอกคนในแบ็คนะครับผมว่าผักหนามออกเยอะมากครับช่วงนี้ เก็บไม่หวาดไม่ไหวครับผม โอ้ เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูของทำนานะครับ แล้วก็เห็ดออกด้วยนะครับผม ชาวบ้านก็เลยน่าจะไม่ได้ขึ้นมาเก็บผักหนาม ผักหนามก็เลยเยอะมากๆ ครับผม ผมเห็นยอดสวยๆ ผมก็ยังเก็บอยู่นะครับ <laughs> ที่จริงก็ว่าจะพอแล้วนะครับ เดินไปเดินมาก็เห็นผักหนาม มันยอดมันสวยครับผม ยอดมันน่ากินนะครับ ก็เลยเก็บเรื่อยๆ ครับผม จนกว่าจะถึงสุดสายน้ำนะครับ โอ้ ยอดก็ยังสวยมากครับผม นี่ อุ้ย นี่ ยอดยังสวยอยู่นะครับ ไป โอเค ผักหนามก็น่าจะพอแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูหน่อไม้ครับผม ได้สักสี่ห้าหน่อก็ยังดีนะครับ หน่อไม้ก็ถ้าเป็นหน่อไม้ไผ่ป่าเนี่ยจะแซ่บมากนะครับ ไม่เหมือนหน่อไม้ที่อยู่ลำห้วยนะครับผม หน่อไม้คนละชนิดกันก็รสชาติก็จะต่างกันนะครับ ที่จริงผมอยากได้หน่อไม้ที่บริเวณอยู่ในป่าเนี่ยอร่อยครับผม แต่ไม่รู้จะมีหรือเปล่า เดี๋ยวหาก่อนครับผม มีดก็ไม่ได้ถือมานะครับวันนี้ ที่จริงถ้ามาหาหน่อไม้อะต้องถือเสียมมาด้วยครับผม เสียมก็ไม่ได้ถือมานะครับวันนี้ ไม่ได้คิดว่าจะมาเก็บผักหนามแล้วก็หาหน่อไม้ครับผม คิดว่าจะมาเก็บเห็ดเนาะ มา โอ้ โอเค ได้แล้วหน่อหนึ่งครับผม มา โอ้โห มาเจออีกหน่อหนึ่งครับผม โอ้ ไม่มีมีดนะครับ มา ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับผม อึ๊บ ได้แค่นี้ครับผม ที่จริงต้องเอาเสียมขุดลงไปด้านล่างนะครับ นี่ มา อุปกรณ์ไม่ครบวันนี้ ชึบ อีกหน่อหนึ่งครับผม ไม่รู้ว่าจะเอาได้แค่ไหนนะครับ อึ๊บ โอ้ ได้อยู่ครับผม โอ้ย ผักหนามคืองามแท้ตอนนี้ เบิ่งเอาก่อนนะ โอ้ย ว่าจะพอก็ไม่พอสักทีครับ ผักหนาม <laughs> มีแต่ยอดงามๆ ครับผม โอ้ย เสียดายเนาะ เอาอีก หน่อไม้มีไหมเนาะฝั่งนี้ โอ้ หน่อไม้มีอยู่ครับผม แต่ว่าหน่อไม้มันเพิ่งจะผุดพ้นขึ้นมาจากดินนิดนึงครับผม นี่ครับ หน่อไม้เพิ่งจะพ้นดินขึ้นมาครับผม โอ้ ที่จริงเราต้องเอาเสียมนะครับ มาสับเอาตรงนี้ หักเลยเนาะ อ๋อ นี่ อันนี้ก็อีกหน่อหนึ่งครับผม ได้ไหมเนาะหน่อนี้ โอ้ ถ้าจะหักก็เสียดายนะครับ เดี๋ยวเอามีดเสียบเอานะครับ โอ้ ได้อยู่ครับผม นี่ ขาวมากครับ เอาไปต้มกินกับทำแจ่วกะปิเนาะ อร่อยครับนี่ หน่อไม้ไผ่ป่านะครับนี่ โอ้ ขาวมากครับ นี่ โอ้โห เดี๋ยวผมจะขุดเอาด้านล่างนะครับ เสียดายครับผม ถ้าจะหักเอาก็ได้แต่ด้านบน ได้ไหม เอ้ย โอ้โห หน่อบักใหญ่ครับผมนี่ ยังไม่หมดนะครับผม นี่ อันนี้หน่ออ่อนมากครับนี่ โอ้ย อุปกรณ์ก็ไม่มีครับอันนี้ มา เอามีดเนี่ยเสียบเอา นี่ โอเค ได้อยู่ครับผม มา ตรงนี้ได้สี่หน่อครับผม นี่ แวบ แวบ โอเค น่าจะพอต้มนะครับผม ต้มจ้ำแจ่วแล้ว โอ้ หมานอยู่เหมือนกันนะครับผม หาหน่อไม้ก็ได้หน่อไม้นะครับวันนี้ โอ้ อันนี้หน่อใหญ่เลยครับผม นี่ โดนกิ่งไม้บังนะครับ มา โอ้ บักใหญ่ครับผม นี่ เดี๋ยวล้างน้ำก่อน นี่ สะอาดมากวันนี้ เก็บครับผม แชวบ หมดหรือยังเอ่ยหน่อไม้ โอ้ นี่ กอนี้ก็มีครับผม หนึ่งหน่อนะครับ อึด เอาได้ไหม โอ้โห หมานมากครับอันนี้ อึด อึด อ๋อ โอ้โห หน่อบักใหญ่ครับผม โอ้โห สุดยอดมากวันนี้ เก็บเรียบครับผม บ่าวรันนี่มาคนเดียวก็หมานคนเดียวครับผม นี่ โอ้โห ผักหนามตรงนี้ก็สวยมาก นี่ เอาก่อน เอาก่อนครับผม โอ้ เสียดายนะครับ โอ้ ผักหนามก็งามมากตรงนี้ครับ มีแต่ยอดสวยๆ ครับผม โอ้ นี่ สวยงามมากครับ น่ากินมาก โอ้ อยู่นู่นกัน เมื่อกี้เดินผ่านหน่อไม้เฉยนะครับผม นี่ หน่อไม้มันออกมาอยู่ไกลมากครับผม ทีนี้ อ๋อ นี่ มันมานะผม แป๊บ หมดหรือยังเอ่ย โอ้ น่าจะหมดแล้วครับ โอเค ผมว่าน่าจะพอแล้วครับผม นี่ หน่อไม้ผมก็ ถ้าเอาไปแกงก็พอแล้วครับผม นี่ ผักหนามก็เยอะแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวเดินทางกลับครับผม ตอนนี้ก็น่าจะ 11 โมงนิดๆ แล้วครับผม เดินทางมาตั้งแต่ 2 โมงครึ่งนะครับ เผื่อจะเดินกลับไปอีกครับผมทีนี้ ไป ถ้าเจอหน่อไม้ก็เอาอีกนะครับ <laughs> ยังไม่พอครับหน่อไม้ เผื่อเราเอาไปปอกกาบออกก็หน่อไม้ก็เหลือนิดเดียวนะครับ คอฟฟี่ก็อยู่ฝั่งนู้นนะผม ไม่ข้ามมาเลยนะครับ โอ้ ลงน้ำนี่หายตัวนะครับ คอฟฟี่ ไป วันนี้มาเก็บเห็ดอย่างน้อยก็ได้ผักหนามกับหน่อไม้กลับบ้านนะครับผม โอ้ย นี่ตรงนี้ก็สวยมากครับผักหนาม โอ้ หายังไงก็ได้ครับวันนี้ สงสัยดวงจะสมพงษ์กับผักหนามนะครับ <laughs> เห็ดนี้ไม่เห็นเลยเนาะ ดวงสมพงษ์กับผักหนามซะงั้นวันนี้ เดี๋ยวไปดูกอนี้ครับผม มีหรือเปล่า ตอนนี้ก็เปียกหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวขึ้นจากน้ำ เดี๋ยวลงน้ำอยู่ครับผม มีไหม โอ้ กอนี้ไม่มีแล้วครับผม ไม่มีสักหน่อเลย โอ้ มาเจออีกแล้วครับผม หมานก่อนกลับอีกแล้วนะครับ อึด เอาได้ไหมเนาะ โอ้ นี่ เพิ่มอีกหนึ่งหน่อครับผม ก่อนกลับบ้านนะครับ ครับ หมดหรือยังเอ่ย หมดแล้วนะครับ ที่จริงต้องเอาเสียมมาขุดนะครับผม ถึงจะเห็นหน่อไม้นะครับ หน่อไม้เพิ่งจะโผล่ขึ้นมาจากดินก็เยอะนะครับ นี่อุปกรณ์เอาหน่อไม้ผม <laughs> มีดน้อยๆ ครับผม โอ้ ไป โอ้โห ที่หาอยู่หากินผมตอนนี้น้ำท่วมแล้วครับผม <laughs> นี่ วันก่อนน้ำท่วมขึ้นมาถึงนี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ โอ้โห นี่ครับผม นี่ ตอนที่ผมเดินข้ามมาหาหน่อไม้ฝั่งนี้อะ น้ำท่วมหมดแล้วครับผม ตอนนี้น้ำที่อ่างเก็บน้ำน่ะคือล้นแล้วนะครับผม ล้นปากกระโทนแล้วนะครับ นี่ ฝนตกมาแป๊บเดียวครับผม น้ำล้นอ่างเลยครับ ไป มา หมานก่อนกลับครับผม เอาอีกอันนึงครับผม แล้วก็กลับบ้านแล้วทีนี้ นี่ ปิดท้ายครับผม ปิดท้ายด้วยหน่อไม้ขาวๆ อึด ได้ไหม โอ้ นี่ครับผม ขาวมาก โอ้ เสียดายนะครับผม ถ้าเอาเสียมมาขุดนี่จะได้อยู่นะครับ มา โอ้โห ต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ โอ้ น้ำลึกไหมเนาะ โอ้โห น้ำลึกมาก โอ้โห น้ำเย็นมากครับผม โอ้โห ไม่คิดว่าน้ำจะสูงขนาดนี้ เอ้ย โอ้โห โอ้โห เปียกแล้ว โอ้โห น้ำขึ้นเร็วมากครับผม โอ้โห ไอ้คอฟฟี่ นี่ครับผม มานอนรออยู่รถนะครับ โอ้ย ผมก็เรียกหาตั้งนานนะครับผม นี่ โอ้โห สงสัยเหนื่อยนะครับผม นี่ เหนื่อยแล้วก็มารออยู่รถนะครับ โอ้ <laughs> คอฟฟี่จำรถได้เฉยนะครับผม เหลือประมาณ 300 เมตรนะครับ จะถึงรถ คอฟฟี่นี่ วิ่งมานอนรอแล้วครับผม ป้า คือดื้อแท้นี่ นึกว่าหลงป่าแล้ว โอ้ย นึกว่าหลงป่าแล้ว หน่อไม้กะบ่หานำนี่นะ โอ้ย ไปขึ้นรถเร็ว ไป โอเคครับผม วันนี้ก็ ได้ของกลับบ้านไปเยอะมากนะครับ ขาดแต่เห็ดนะครับผม <laughs> โอเค สำหรับ EP นี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจบคลิป ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกกำลังใจครับผมที่ส่งมาให้ เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ ไปขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถเร็ว